ครับก็สวัสดีกันอีกรอบนะครับ นี่วันนี้ จากเมื่อเช้าเราได้เทถ่านออกแล้ว แล้วเราก็เพิ่งจะเรียง ฟืนเสร็จนะครับ วันนี้ เราจะมาอบ อันนี้ลูกอะไรครับ อืมอันนี้คือมะละกอนะครับ เราจะมาดูกันมะละกออยู่ประมาณนี้นะฮะ ก็ยาวเท่าฝ่ามือ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามะละกอ ที่เรานำมา ใส่ไว้ในถังนะครับ ด้วยการเราจะอบ พร้อมกับไม้นะครับ เพื่อให้เป็นถ่านนะครับ ว่า ของ มะละกอจะออกมาในรูปไหนนะครับ ว่าเล็กลงไปอีกเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมา จุดไฟ จะเริ่มจุดไฟนะครับ <coughs> เรามาดูกัน หลังจากที่เราเรียงฟืนเสร็จแล้ว อันนี้ฟืนที่ ยังเหลือนะครับ อันนี้เต็มถังแล้วก็เลยใส่ตะกร้าไว้ก่อน อันนี้เชื้อไฟแล้วนะครับ พร้อม ครับเชื้อไฟเราพร้อมครับ เดี๋ยวเรามาพร้อมก่อไฟกัน ขณะนี้เราก็ เริ่มติดไฟนะครับ ตอนนี้สามโมงสี่สิบนะครับ เรามา ติดเตากันตอนสามโมงสี่สิบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะคายแก๊ส ในเวลา กี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะสามโมงสี่สิบนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาคอยชมกันว่า มะละกอเราจะออกมาในสภาพไหนนะครับมะละกอเราสดนะครับ อันนี้ควันก็เริ่มออกป่องแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาคอยดูกัน อันนี้ผมยังไม่ไม่ได้ปิดฝานะครับ เพราะว่าตอนนี้ ก็ลอง ก่อให้ดูว่า นี่นะฮะก็คือการอบเราไม่ได้เผานะครับ เราใช้การอบเอา ตอนนี้ไฟเราก็ เริ่มจะขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวไว้มาดูตอนที่ เขาเริ่มจะคายแก๊สนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ เพื่อนๆได้มาชมกันอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวปิดฝา ก่อนนะครับ เราจะต้องปิดฝาแล้วก็เอาดินโปะ ข้างบนเพื่อไม่ให้อากาศมันออก เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม